วันนี้เจ๊ปานชวนทำไก่ย่างสูตรหมักนมสด ทำง่ายในกระทะไม่ต้องเสียเวลาปิ้งย่างเลยค่ะ เนื้อไก่นุ่มเด้งทำง่ายสะดวก ใครๆก็ทำได้ค่ะสูตรนี้วัตถุดิบน้อยมาก ขั้นตอนเป็นยังไงมาดูกันเลยค่ะ นำรากผักชีกระเทียมพริกไทยเม็ดมาตำให้ละเอียดเลยนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ เขาเรียกว่าสามเกลอนะคะเตรียมซอสหมักไก่ย่างเริ่มจากสามเกลอ ซอสถั่วเหลือง น้ำมันหอย แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว ใส่นมสดลงไป คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน นำสะโพกไก่นะคะ เจ๊ปานเอามาหั่นบ้าง ทั้งด้านหน้าที่เป็นหนัง แล้วก็ด้านหลังที่เป็นกระดูกนะคะ การบั้งแบบนี้จะทำให้เวลาย่าง เนื้อไก่จะสุกทั้งด้านในด้านนอกได้ทั่วถึงค่ะ คลุกเคล้าน้ำหมักให้ทั่วเนื้อไก่เลยนะคะเจ๊ปานใช้ทั้งหมด ห้า ชิ้น คลุกเคล้าจนทั่วแล้วหมักทิ้งไว้ หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็นำมาจี่ในกระทะแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นกระทะเคลือบไม่ต้องใส่น้ำมันเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำมันจะออกจากหนังค่ะ เสร็จแล้วน้ำหมักที่เหลือก็เอามาราดเนื้อไก่นะคะ กลับด้านเนื้อไก่ไปมาเพื่อให้สุกทั่วนะคะ ช่วงเวลาระยะห่างประมาณสัก ห้า นาทีค่อยกลับทีนึงนะคะ เนื้อไก่จะได้ไม่เละทั้งน้ำจากเนื้อไก่และน้ำมันของหนังก็จะเริ่มออกมาแบบนี้ค่ะ ส่งกลิ่นหอมมากๆเลย สูตรนี้สะดวกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ จี่ในกระทะนะคะ ไฟอ่อนๆ ไม่ต้องเสียเวลาก่อไฟให้ยุ่งยาก ไม่มีควันด้วยค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้เมนูไก่ย่างสูตรอร่อยในกระทะ น้องๆที่อยู่หอหรือคอนโดก็ทำได้ง่ายๆเลยนะคะ เจ๊ปานบอกเลยว่าเมนูประหยัดด้วยค่ะ ถ้าเนื้อสัตว์อื่นแพงกินเนื้อไก่ไปก่อนนะคะ เมนูประโยชน์โปรตีนสูงเท่านี้ก็ได้จัดจานเสิร์ฟแล้วนะคะ ทั้งหมด ห้า ชิ้นนี้เจ๊ปานลงทุนไม่ถึง เก้าสิบ บาท ถ้าทานไม่หมดก็เก็บใส่กล่องกินไว้มื้อหน้าได้เลยค่ะ นำมาหั่นนะคะ เจ๊ปานจะให้ดูว่าหน้าตาของเนื้อข้างในนะคะ นุ่มชุ่มมาก น้ำลายไหลเลยค่ะ เห็นอย่างนี้แล้วเตรียมข้าวเหนียวไว้รอเลยนะคะ จิ้มน้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ดของเรา
ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูกันบ้างนะคะ
นี่เจ๊ปานชวนทำสามเกลอผงสูตรสำเร็จรูป ทำง่ายๆผงปรุงรสคู่ครัวไทย เก็บได้นานพกพาสะดวกด้วยค่ะ ขั้นตอนแสนง่ายเลยนะคะ สามเกลอจะประกอบไปด้วยกระเทียม พริกไทย แล้วก็ส่วนที่เป็นรากของผักชีนะคะ เราจะใช้ในส่วนรากอย่างเดียวนำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ หลังจากนั้นเจ๊ปานก็จะหั่นเฉพาะรากมาใช้ค่ะ ส่วนต้นก็เอาไปทำอาหารได้เหมือนเดิมนะคะ ส่วนกระเทียมเราก็จะปอกเปลือกให้เรียบร้อยให้เหลือแต่เนื้อของกระเทียมนะคะ เจ๊ปานใช้กระเทียมประมาณสองหัวค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนำกระเทียมมาหั่นจากกลีบให้กลายเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ เพราะว่าเวลาเราจะนำไปตากแห้งหรือนำไปอบ กระเทียมจะได้แห้งง่ายๆ แล้วก็แห้งไวค่ะ ได้แบบนี้เลยนะคะ รากผักชีล้างเรียบร้อยแล้ว กระเทียมที่หั่นเอาไว้นำมาเรียงแผ่ให้มากที่สุดเลยค่ะ เพื่อจะได้โดนแดดส่วนพริกไทยจะนำไปตากหรือไม่ตากก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นของแห้งอยู่แล้ว แต่เจ๊ปานนำมาใส่ถ้วยแบบนี้เพื่อให้เขาหอม ตากแห้งให้หอมขึ้นค่ะ กระเทียมและรากผักชี ใช้เวลาตากแดดสักวันถึงสองวันนะคะ ก็แห้งแล้วค่ะ แดดแรงๆช่วยได้เยอะเลย หรืออีกวิธีจะนำทั้งหมดมาอบก็ได้นะคะ เจ๊ปานอบในหม้อทอดไร้น้ำมัน ความร้อนให้น้อยที่สุด ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ